วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องแม่ๆจริงๆค่ะว่า
ใช่
เราจะมีวิธีรับมือกับลูกๆของเรายังไงถ้า
ค่ะ อ่าสุดที่รักของเราอย่างไร
คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> หรือว่าพูดแล้วไม่ฟัง
ใช่ค่ะ ใช่หรือว่าจะปรับอยู่กับเขายังไงอะไรประมาณนี้จ้ะ
นะคะ ใช่
จูบคุณเพชรก็ไม่สำคัญ แต่เมื่อคุณจูบฉันทำไมฉันสั่นไปถึงหัวใจ คุณเป็นคนจูบคุณรู้บ้างไหมฉันหนาวฉันร้อนเหมือนดังเป็นไฟ ทุกที ทุกใจ
สวัสดีค่ะสาระจากแม่วันนี้แม่โอจะขอแนะนำเรื่องการแก้ไขปัญหาค่ะทำไมวันนี้เรา
ค่ะพบกับรายการเรื่องแม่แม่ค่ะ
ค่ะ เรื่องแม่แม่ ค่ะ
แม่โอค่ะ
แม่มุกค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรคะพี่โอ
วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องแม่ๆจริงๆค่ะว่า
ใช่
เราจะมีวิธีรับมือกับลูกๆของเรายังไงถ้า
ค่ะ อ่าสุดที่รักของเราอย่างไร
คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> หรือว่าพูดแล้วไม่ฟัง
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะ
หรือว่าจะปรับอยู่กับเขายังไงอะไรประมาณนี้จ้ะ
ใช่ เราประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วเอาให้แม่มุกพูดก่อนว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอกับลูกคืออะไร
แล้ว
เอาเป็นปัญหาก่อนเนาะยังไม่ต้องวิธีแก้เดี๋ยวเราค่อยๆคุยไปทีละเรื่อง
อื ม ก็คือจากประสบการณ์ของแม่มุกเองอะนะคะก็ตอนนี้ก็ลูกสองแล้วเนาะก็คือแบบว่าจะมีความลูกก็คือจะสองคนใช่ไหมคะก็จะเป็นคนโตที่อายุห่างกันเยอะเหมือนกันก็เลยจะมี
ค่ะ กี่ปีคะเยอะห่างกันกี่ปีสองคน 5 ปี
5 ปีค่ะ 5 ปีใช่เพราะว่าก็เลยจะมีคือความแตกต่างกันเหมือนกันก็เลยต้องบอกว่าพูดถึงลูกชายคนโตก่อนแล้วกันเนาะเขาจะมีความแบบว่าช่วงนี้ก็เริ่มจะเป็นวัยรุ่น
อืม
นะคะก็จะเข้ากับคุณแม่กับคุณพ่อได้ยาก
อายุเท่าไหร่คะวัยรุ่นอายุ
อ่า10 17ค่ะ 17ย่าง 18
17 ยังเยาวชนอยู่นะคะ17
17ย่าง18ค่ะใช่ก็คือจะมีความแบบว่าเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้วการที่เราจะคุยหรือว่าการจะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเข้าไปอยู่ในใจเขาเนี่ยมันก็ยากยากนิดหนึ่งเพราะว่าน้องจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าคิดต่าง
อืม ลูกเขาผู้ชายด้วยไง
ใช่ผู้ชายด้วยเราเป็นผู้หญิงเราก็เลยอาจจะแบบเข้าถึงเพราะถ้าให้คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็จะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าทำงานมากกว่าคุณแม่ก็เลยจะเป็นคนที่แบบดูแลลูกมากกว่าค่ะก็เลยอันด้วยเพศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้ากับเขาแต่คุณแม่ก็จะพยายามปรับนะคะก็คือที่เล่าให้หมดก็คือให้ทราบว่าก็คือเราเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ากับน้องยากอยู่แล้ว
ผู้ชาย อืม ค่ะ อืม
นะคะแต่ทีนี้คุณแม่ก็ด้วยความว่าเป็นลูกชายสองคนใช่ไหมคะก็จะต้องทำตัวแมน ไม่
คือจะเป็นสวยหวานไม่ได้
ไม่ได้ คือจริงๆใช่
ลุคนี้ไม่ได้
แต
ลุคนี้ไม่ได้
่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นความแบบว่า พูดอะไรคือแบบให้ความแบบแมน ๆ หน่อย แต่ว่าเราก็จะไม่
ค่ะ
คือเราจะต้องให้ลูกรู้ว่า นี่คือเพศหญิงเพศชาย
อา
ประมาณนี้
การทำตัวแมนนี่เหมือนกับทำให้ลูกรู้ว่าเฮ้ยเราเข้ากับเขาได้
ใช่ค่ะ จะไม่หวาน
อา
ไม่หวานแหววมาก เพราะถ้าเราแบบว่า "ลูกไงคะลูก" แบบ "ลูกเอ๊ยยิ้มเลยมุ้งมิ้ง"
มุ้งมิ้งกับลูก <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวลูกจะติดเราเหมือนกัน เพราะว่าเด็กเหมือนผ้าขาว
อา
แล้วก็ถ้าการที่เราอยู่กับเราบ่อย
ใช่
ๆ เนี่ยอาจจะติดนิสัยเราไป แต่ทีนี้เราก็ต้องแบบคือ
ค่ะ
"อ้าว ไงลูก มานี่มา" อะไร คือแบบออกเป็นแมนนิดหนึ่ง
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
คือต้องทำแบบห้าวๆนิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง ๆแต่จริงๆ
อืม
แม่มุกก็จะพยายาม อย่างงี้นะคะกับลูก แต่ว่าแม่มุกก็จะไม่ทิ้งความอ่อนโยนของผู้หญิง ให้น้องเห็น
อันนี้แสดงกับใครคะความอ่อนโยนต้องแสดงกับคุณพ่อ <laughs>
คุณลูกนี่แหละค่ะ <chuckles> คุณลูกเนี่ยค่ะ เราคุยกับลูกค่ะคุณแม่อ๋อนะคะ
อาค่ะ
ก็จะแสดงความอ่อนโยนบ้าง ก็คือการหอม การกอด
อืมการกอด
การบอกรักเขานะคะ ก็จะทำประจำนะคะ อันนี้คือเล่าเท้าความ แต่ถ้าจริง ๆ แล้วน้อง มีความแตกต่างกับเรายังไงเหรอคะ ก็คือน้องเป็นวัยรุ่น ใช่ไหมคะ น้องจะมีความคิดที่ บอกว่าตัวเองโตแล้ว แต่จริง
อืม
ๆ อะ
เหมือนที่เราเคยคุยเรื่อง Gen กันไงเนาะว่า Gen เรากับ
ใช่ๆใช่ๆ
Gen ลูกเดี๋ยวนี้มันคนละ Gen แล้วความคิดการอ่านนิสัยแล้วก็เรื่องสื่อวัฒน
อา Gen ใช่
มันทำให้แตกต่างกันจริงๆนะคะอืม
ใช่คุณแม่สมัยนี้ต้องยอมรับว่า คือเราต้องปรับมาก ๆ นะคะปรับเพื่อจะให้เข้ากับเขา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำให้เขารู้สึกตึงเครียด หรือว่าต้องมาตามเราทุกเรื่อง
อืม
เราก็บาง
อืม
เรื่องเราอาจจะต้องตามเขาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ให้เขาปล่อยเขาจนแบบ ให้หลุดใน Gen ที่
อาแล้วคนเล็กอะคะคนเล็กเป็นยังไงบ้าง
ถ้าคนเล็กนะคะก็จะ
เดี๋ยวก่อนคนเล็กอายุเท่าไรจ๊ะ
คนเล็ก 12 ค่ะ 12 ย่าง 13 ใช่
12
คือคนเล็กเนี่ยจะมีความแบบ โชคดีนะคะ คือว่าน้องอาจจะแบบเจอพี่แล้ว
อืม
คือน้องก็เลยได้เรียนรู้จากพี่
มีพี่เป็น idol
ด้วย แล้วก็คุณแม่เนี่ยได้สอนพี่ น้องก็ได้ฟังมาก ฟังมากในการที่เราสอนพี่
อืม
น้องก็เลย กลายเป็นน้อง น้องตัวเล็กกว่า แต่น้องดูเป็นผู้ใหญ่กว่า
อืม
รู้และเรียนรู้ไว เพราะว่าน้องจะเป็นคนที่อาจจะเป็นเด็กที่แบบว่าชอบจำ ชอบสังเกตด้วย ก็เลยทำให้น้อง คือปัญหาในการที่จะเข้ากันน่ะ ด้วยความที่ยังเด็กด้วย
ใช
ยั่งไม่มีความเป็นวัยรุ่นนะคะ
อุ๊ยแต่ 12คือเข้าเริ่มวัยรุ่นแล้วนะ
ความที่ อืม ไม่ อันนี้อาจจะเป็นลูกคนเล็กด้วยหรือเปล่าคะ
ช
การใกล้ชิดกับแม่
อาใช่แต่ชอบน้องอยู่คำพูดหนึ่งที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียนอะ
อา
แม่มุกจำได้ไหม
เออ หนูก็
<chuckles>
ใช่ ๆ อะไรนะ
อยากให้แม่มุกพูดให้ฟังว่าความคิดน้องเขาเป็นความคิดที่แบบน่ารักเป็นวัยใสวัยเด็กนะแต่พอพูดไปผู้ใหญ่ต้องอึ้งอะ
ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณแม่นึกก่อน
ที่ไปโรงเรียนสายอะ
ใช่ๆ ที่คุณครูแจ้งสายว่า
ที่แบบ ทำไมมาสาย
ทำไมมาสายทำไม
อืม
บอกคุณพ่อพาไปงานอะไรอย่างเงี้ย
กลับดึกกลับดึกคุณพ่อพากลับดึก
กลับดึกกลับดึกก็เลยบอกว่าเออทำไมมาสายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นงานสังคมอะนะคะคุณลุงเอ๊ยคุณครูอะไรเงี้ยงานสังคมอะแบบปฏิเสธไม่ได้อะไรเงี้ยครูแบบเออก็ต้องเข้าใจอะไรประมาณเนี้ยเออด้วยมารยาทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ด้วยมารยาท <chuckles> ด้วยมารยาท <chuckles> เออ
ครูก็แบบเออฉันขอโทษที่ฉันถามที่แบบที่มาว่าเธอว่าเธอต้องทำตามมารยาทตามพ่ออะไรอย่างงี้
ใช่นั่นแหละชอบมากเลยค่ะว่าต้องมีมารยาทต้องด้วยมารยาทของเออใช่ใช่
เออ จริงๆครูพูดน่ารักกว่านี้นะแต่คุณแม่นึกไม่ออกแต่ความหมายประมาณนี้ครูก็เออฉันขอโทษที่ฉันถามอะไรเป็นมารยาทอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ ใช่ คือวันนั้นน้องเบสเล่าให้ฟังรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเบสน้องเบสคิดได้ยังไงอะแบบว่า
ไม่ก็เขา
คือด้วยความที่เขาเป็นเด็กและความเป็นเด็กใสๆอะค่ะพอพูดมามันดูน่ารักนะมันไม่ได้ดูว่าเป็นเด็กก้าวร้าวนะคะ
อา ใช่ ใช่ค่ะ
คือเป็นดูเป็นมุมของเขาใช
พูดแบบใสๆพูดแบบพูดแบบจากใจคือแบบว่าเออก็ไม่รู้ทำยังไงมันเป็นมารยาทที่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
่ ใช่ ไปกับพ่อกับแม่เนี่ยจะกลับก่อนก็ไม่ได้ไม่มีใครพากลับแล้วพ่อกับแม่จะกลับก่อนไม่ได้เพราะว่าต้องเป็นมารยาทของผู้ใหญ่ที่ต้องอยู่ในสังคม
เออ มันเป็นมารยาทอะไรอย่างเงี้ย ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบละเอียดมากจนครูแบบเออๆๆฉัน
<chuckles> ใช่ คือเขาคิดได้ด้วยการเป็นเด็กแล้วมันดูซับซ้อนนะแบบเนี้ยแบบ
อาใช่ซับซ้อนแล้วก็พูดอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติวันนั้นที่แบบว่าคุณแม่โอ๋ก็มานั่งคุยเรื่องแบบ เล่าแบบว่าบางทีเด็กอะอาจจะมองว่า
อา
การที่เขาอยู่อะกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในสังคมอื่นไงคะหมายถึงว่าอยู่กับครอบครัวอื่นเขาก็คิดว่าเขาเนี่ยน่าสงสารเจอคุณพ่อคุณแม่คอยมาแบบเออเป็นระเบียบเป็นอะไรอย่างงี้แต่พอคุณแม่โอ๋ได้แบบเล่าให้เขาฟังว่าจริงๆทุกคนแต่ละบ้าน
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ
มีความแตกต่างกันแล้วก็มี moment ที่ไม่ได้ว่าราบรื่นหรือว่าสวยงามอย่างที่หนูคิดว่าบ้านอื่นจะดีกว่าหนูอะไรเงี้ยเขาก็บอกอืมแม่อุ๋มมาเล่าแล้วเขารู้สึก get อะไรอย่างงี้เป็นเด็กโตไปอีกเนี่ยค่ะพูดถึงคนคนเล็กก็คือเข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็
อา Friendly
friendly แล้วก็เขาก็เข้าคุณแม่ได้ง่ายเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยน้องน้องยังเด็กอยู่แต่พี่โอ๋แบบว่า
อืม
โตเป็นวัยรุ่นแล้วใช่ไหมคะแต่
ไม่คือด้วยอายุเขาเป็นวัยรุ่นแต่ว่าด้วยความที่เป็นน้องเล็กอะ
อืม อา อืม
คือการที่เป็นเด็กน้องไอ้เขาเรียกว่าคนโตกับคนเล็กมันต่างกันนะ
อืมจ้ะ
ด้วยนิสัย พื้นฐานเลยอะคนโตอะจะมีวุฒิภาวะไม่ว่าจะเป็นคนโตผู้หญิงหรือผู้ชายแต่พอเป็น
อืม อา ค่ะ
เป็นน้องเนี่ย
อือฮึ
ความเป็นเด็กของเขาเนี่ยมันจะมีอยู่ในตัว
อืมใชๆเขาจะมีความแบบ
เอ่ อ
ดูเป็นเด็กอะยังเหมือนว่า12แต่ความรู้สึกเราเหมือนว่าเขา7-8ขวบ
ก็ยังเบบีอยู่ <chuckles>
เออเขาจะมีความแบบว่า มารู้สึกอบอุ่นรู้สึกใกล้ชิดกับเรามากกว่า
อืม
ส่วนคนพี่
ยังมาอ้อนแม่เนาะยังมาอ้อนแม่
ใช่คนพี่เขาก็จะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ การดูแลก็ต่างกันมากค่ะแม่โอ๋
อืมค่ะ
ของแม่โอ๋ล่ะคะ
ส่วนของคุณแม่โอ๋นะคะก็มีลูกสองคนเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นลูกผู้หญิงนะคะซึ่งต่างกับแม่มุกเลยอันนี้เราไปไหนตอนนี้ก็จะเป็นเพื่อนสาวกันแล้วนะคะ
<chuckles> อืม อาใช่ เออ
เพราะว่า
แอบอิจฉานิดหนึ่งนะ <laughs> ซื้อของกันได้อะไรอย่างงี้
เออใช่คน ใช่ คนโตก็17เท่ากันนะคะ 17คนเล็กอายุ13 แก่กว่าน้องเบสปีหนึ่งนะคะแต่ว่า
อืมค่ะ อื มอ๋อ
แต่ที่บ้านเนี่ยก็คือการเลี้ยงดูอะมันเป็นไปแบบเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่า เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแม่
อื ม
เป็นทุกสิ่งให้เขาที่เขาอยากให้เราเป็น
อืม อือฮึ
คือ everything all in one เลยอยู่ในนี้นะคะ
อืม
ก็คือไม่ว่าลูกจะมีอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะบอกเขาตลอดว่าให้นึกถึงเรา
นะคะ อืม ค่ะ
ให้คุยให้บอกให้พูดให้มีอะไรก็คือเล่าให้แม่ฟังไม่ต้องกลัวว่าจะผิดจะถูก
อืม อืม
เพราะว่าถ้า
ค่ะ
เป็นเรื่องผิดหรือเรื่องไม่ดีอะเราจะได้ช่วยกันแก้ไข
อือฮึ
เราจะด้วยกัน
อืม
วิเคราะห์หรือว่าสอนเขาว่าเฮ้ยเขาควรทำยังไง เพราะบอกแล้วว่าเด็กแต่ละเจนไม่เหมือนกัน
ใช่ ไม่เหมือนกัน
ในเจนเราถ้าเราไปบอกแม่บอกพ่ออย่างเงี้ยแม่บางเรื่องพ่อกับแม่รับไม่ได้นะ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเราผิด เขาจะตัดสินเลยว่าเราผิดอะไรเงี้ยแต่มายุคนี้เจนนี้
อืม ค่ะ
ด้วยความที่ลูกอายุ
อืม
วัยรุ่นตอนนี้
ใช่
เขาไม่คิดว่าเขาผิด
ค่ะ
เขาคิดว่าเขาทำในสิ่งที่เขาควรจะทำ
อื
เราเพียงแค่ชี้แนะแนะแนวทางให้เขา
ม อือฮึ
ซึ่งบอกว่าคนโตคนเล็กต่างกันไหมต่างกันค่ะ
ใช่
ใช่ คนโตเขาก็ แต่จริงๆทั้งสองคนอ่ะก็จะเป็นเด็กที่ friendly
อือฮึ
ไปมีเพื่อน ชอบสังคมอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ตัวเล็กอ่ะ ก็จะมีมุมของเขานิดนึงเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ค่อยได้อยากยุ่งกับใครมากแต่ว่าเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ไม่มีเพื่อนนะเขาก็มีเพื่อนแต่เขาก็จะเลือกเพื่อนที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่แล้วเขาสนุกอยู่แล้วเขาไว้ใจได้
อืม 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 อืม
คนโตก็เหมือนกันค่ะถ้าเวลาอยู่บ้านเขาก็จะมีมุมของเขา
อืม
มุมของเขาซึ่งถามว่า
ค่ะ
เราก็จะให้อิสระ ในสิ่งที่เขาเป็น
ค่ะ
แต่ว่าช่วงบางช่วงเราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องมานั่งคุยกันนะลูกมานั่งกินข้าวด้วยกันมานั่งดูโทรทัศน์ด้วยกันบ้างอะไรบ้างก็คือจะมีมุมในการที่อยู่ด้วยกันคุยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
บางทีก็พาเขาพาเราสิไม่ใช่เราพาไปสยามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาคุณแม่ก็เลยเป็นวัยรุ่นไป่อีกอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ใช่ๆ
ใช เราก็ต้องแต่งตัววัยรุ่นไปอีกอย่างเงี้ยจนเพื่อนถามว่าเฮ้ยตกลงว่าแม่หรือลูกที่แต่งตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่นะบอกแก้เลยว่าเราแต่งตัวตามลูก <laughs> ไม่
อา เออ <chuckles> อา <chuckles> ไม่ได้แบบอยากเด็กนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าต้องแต่งเป็นเพื่อนลูกเอออะไรอย่างงี้
ได้อยากเด็กนะไม่ได้อยากเด็กไม่ได้อยากเด็กใช่ แต่พอไปเงี้ยค่ะมันก็ เราก็จะได้รู้อะค่ะว่า เด็กยุคนี้เขาเป็นยังไงกันเขามีที่เที่ยวยังไงกันซึ่งถามว่าบางเรื่องเราก็ไม่รู้นะคะเราก็ตามไม่ทันเพราะว่าสมัยเราอะพ่อแม่ไม่ได้เปิดฟรีให้ขนาดนี้ว่าคุณอยากไปไหนก็ได้คุณจะไปเที่ยวตรงไหนก็ได้คือสมัยก่อนเนาะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ อืม จ้ะ
ไปไหนพ่อแม่ต้องรู้บางทีพ่อแม่ก็ต้องพาไปอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขาไปกันเองแล้วอืม
ใช่เด็กสมัยนี้ไปกันเองมีรถไฟฟ้ามีรถเมล์มีอะไรสะดวกสบายมาก
ค่ะอืมสะดวกสบายกว่าเราเยอะอืม
ใช่ค่ะแล้วยุคเราอะรถเมล์อะ
อืม
รถเมล์รถกระป๋องเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะโหนกันเดียวเลยทีแบบโอ้โฮก็
อืม ก็เลยไม่อยากไปไหนเนาะ <chuckles>
แค่ขึ้นรถก็เหนื่อยแล้วอะ <chuckles> ใช่
เหนื่อยแล้วอะ อยู่บ้านดีกว่า <chuckles>
เออแค่เอาเป็นว่ายังไม่ต้องขึ้นรถหรอกเดินจากบ้านมาขึ้นรถเนี่ยก็ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์นะคะต้องเดินฉะนั้นโอ้โฮแค่เดินก็
อืม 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 โอ้
ร้อนแล้วอืม
ก็นี่ไง ต่างกันต่างเห็นเลยใช่
ต่างกันใช่แต่ว่าก็มีความที่เป็นแบบว่าระหว่างวัยอะ2คนห่างกัน4ปี
อื ม
ถามว่า4ปีอะก็มีปัญหาไหมมีปัญหาช่วงคนโตวัยรุ่นและช่วงคนเล็กเป็นเด็ก
อา
เพราะว่าช่วงนั้นน่ะพอคนโตวัยรุ่นน่ะเขาก็จะติดเพื่อน
ค่ะ
เขาจะติดเพื่อนไอ้ตัวเล็กก็มีพี่เป็น
อืม
idol
ค่ะ
พอพี่ทำอะไรก็อยากทำตามพี่
อืม
ซึ่งพี่ก็จะรู้สึกว่าน้องทำไมต้องทำตามทำไมน้องไม่มีความคิดเป็นของตัวเองก็จะหงุดหงิดน้องก็จะรำคาญน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่เขาอยู่มัธยมมต้นแต่น้องอยู่ประถมเงี้ยค่ะใช่เด็กตอนนั้นจะไม่เข้าใจบางทีก็มีปัญหานะ
อืม ค่ะ อืม อืมไม่เข้าใจ อืม อืม อืม
แต่เรารู้ว่าเฮ้ยช่วงวัยเนี้ยเด็กอารมณ์นี้เป็นแบบนี้
อืม อืมแล้วแม่โอ๋แก้ยังไงคะ
เราก็ ตอนนั้นก็คือต้องคุยเลยอะค่ะเรียกคุยเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยคือน้องรู้สึกเลยว่าทำไมพี่ไม่รัก
อืม อืม อื
น้องคิดเลยว่าพี่ไม่รักเพราะพอพี่ทำอะไรน้องทำตาม
ม อืม พี่หงุดหงิดอาทำตาม
พี่หงุดหงิดแล้วพี่อารมณ์เสียวีนใส่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอาจจะไม่เข้าใจ
เราก็เลยใช่น้องก็เสียใจไง
อืม
น้องก็เสียใจแต่ถามว่าพอน้องเป็นน้องอายุเท่าพี่แล้วตอนเนี้ย
อืม อืมค่ะ
น้องอยู่มัธยมแล้ว
อืม
น้องก็เริ่มเป็นแล้วซึ่งบางทีน้องก็ไม่รู้ตัวน้องก็จะรู้สึกแล้วว่าเอ้ยไม่อยากให้ใครมายุ่ง
อืม อืมมีโลกส่วนตัวอยู่พักหนึ่งอืม
เขาเริ่มหงุดหงิดแล้วใช่มีโลกส่วนตัว คือมันเป็นไปตามวัยของเขาตามอายุอะค่ะเพราะว่าอายุช่วงนี้
ค่ะ อืม
ซึ่งถามว่าทำไมเราเข้าใจเพราะเราผ่านอายุตรงนั้นมาแล้วไง
อืม อืม
ช่วงที่คือแม่โอ๋ก็เป็นพี่คนโตเหมือนกัน
ค่ะ
พอช่วงที่เราอยู่มัธยมอะเราก็ติดเพื่อน
ค่ะ
พอเราติดเพื่อนเนี่ยน้องมาทำอะไรด้วยเล่นด้วยคุยนู่นนั่นเราก็หงุดหงิด
อืม อืมต่างวัยด้วยเขาก็ไม่อยากเล่นกับเด็กแล้วอยากเล่นด้วยเดียวกัน
ใช่แต่ แม่โอ๋กับน้องห่างกัน3ปีก็ใกล้เคียงกับลูกลูก4ปีก็ใกล้เคียงกันน่ะ
อืม ค่ะ
แต่พอน้องมาอะไรกับเราเยอะๆเราเริ่มหงุดหงิดแล้ว เราถึงได้เข้าใจว่าเฮ้ยที่เราเป็นแบบเนี้ยเพราะเป็นช่วงอายุของเราเอง
อืม อืม อืม
อาคือถามว่า
ค่ะ
Gen ต่างกันจริงแต่อายุมันไม่ได้ต่างกันใช่และอีกอย่างคือลูกเราเป็นผู้หญิงและเราเป็นผู้หญิง
ไม่ต่างกันมากอืม ค่ะ
เราจะเข้าใจคำว่าเป็นผู้หญิงอะค่อนข้างก็คือเหมือนเข้าใจแหละเพราะว่าเราผ่านจุดๆนั้นมาแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็เลยคุยกับลูกได้ง่ายและอีกอย่างหนึ่งการเลี้ยงลูกก็คือเลี้ยงเหมือนเพื่อนที่บอกอะค่ะมีอะไรก็คุยให้ลูกฟัง
อา อืม
ลูกมีอะไรก็เล่าให้เราฟังมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะ ง่ายกับการ แนะนำการคุยกับลูก
ค่ะก็เลยแก้ปัญหาได้
ใช่
ไม่น่าห่วง
แต่ว่าเราจะมีวิธีแก้ปัญหาที่โหดกว่านี้อีกเดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังค่ะเดี๋ยวให้แม่มุกบอกก่อนว่าถ้าเราเจอปัญหาที่เรารู้สึกว่าเรารับมือไม่ได้แล้วกับลูกเราพูดแล้วลูกไม่ฟังแล้วเราพูดแล้วลูกไม่ทำตามแล้ว
อืม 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 ค่ะ
เราพูดแล้วลูกดื้อแล้วเราเริ่มจะขึ้นเสียงสองเสียงสามแล้ว
อืม อา
แม่มุกมีวิธีแก้กับลูกยังไงคะ
ก็เมื่อก่อนน่ะค่ะอันนี้คือแบบต้องบอกเลยว่าเราก็เป็นแม่มือใหม่เนาะคือแบบว่าทุกคน
ค่ะ ค่ะก็ จะบอกว่าครอบครัวนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งในชีวิตของเด็กๆเลยนะคะเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดแต่มีความสำคัญที่สุดสำหรับทุกๆคนเลยนะคะก็วันนี้ที่แม่มุกบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้อธิบายใช่ไหมคะ
อืม ถูก จ้ะ อธิบายอะค่ะคงต้องใช้คำนี้
แต่แม่โอ๋ขอเปลี่ยนคำนิดนึง
อาได้ค่ะ
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ความรักค่ะรักนะคะลูกลูกนะคะเย้
นี่ เย้ได้2 อย่างยิ่งดีนะคะเบิ้ลเลยนะคะโอ่เค
ใช ก็วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอฝากคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ แล้วมีอะไรก็ติชมแนะนำกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะคะ
ติดตามคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
กดแชร์ด้วยนะ
โอเค
โอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แม่
Three, up.
จูบคุณคิดก็ไม่สำคัญ แต่เมื่อคุณจูบฉันทำไมฉันสั่นไปถึงหัวใจ คุณเป็นคนจูบคุณหยุดได้ไหมฉันหนาวฉันร้อนเหมือนดังเป็นไข้ ทุกที ทุกที จูบนี้สะกิดหัวใจ ตัดอย่างไรไม่ไหวมันทำฉันให้ใจสนตาดี ทำไมคุณชอบตอบฉันหน่อยสิ หรือว่าเป็นประเพณี สำหรับผู้ชาย คุณยังรู้แน่ แต่ก็รอยใครค่า แต่คุณยังศึกษา รอยร้าย คุณจูบฉันรอยจูบนั้นย่ำจริงจนตายก็รู้รอยจูบอย่างไม่หายอย่าลืมอย่าลืม จูบอย่างคิดว่าไม่สำคัญ จูบเบาๆเท่านั้นยังทำฉันสั่นดังฟ้าจะเตือนคุณเป็นคนจูบอย่าลืมอย่าลืมรักไม่จริงก็ต้องมาเตือนหัวใจฉันด้วยจูบเดียว ลืมยังรู้แย่ แต่แค่รอยแค่ แต่หนยังสดสา ลอยหาย คุณจูบฉันรอยจูบนั้นย่อมกินมันตายจะลุกรอยจูบจากมันไม่หายอย่าลืมอย่าลืม จูบอย่าคิดว่าไม่สำคัญ จูบเบาๆเท่านั้นยังทำฉันสั่นดังฟ้าจะเปิด คุณเป็นคนจูบอย่าลืมอย่าลืมนะไม่จริงก็อย่ามา หัวใจฉันด้วยจูบลง
สวัสดีค่ะ สาระจากแม่วันนี้แม่โอจะขอแนะนำเรื่องการแก้ไขปัญหาค่ะทำไมวันนี้เราเลือกหัวข้อนี้ขึ้นมาพูดกันนะคะ เพราะว่าหัวข้อนี้นะคะ ทุกคนต้องยอมรับเลยค่ะว่าปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ไม่ว่ากับตัวเองครอบครัวสังคมนะคะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ แฟนคนที่เรารักนะคะ ที่ทำงานเห็นไหมคะว่ามากมายเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้แม่โอนะคะ จะขอนำเสนอในแบบ กว้างๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้นำไปใช้ได้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการมองปัญหาค่ะ เราต้องมองปัญหาให้เห็นค่ะว่าปัญหานี้คืออะไร ถามว่าการที่มองปัญหาแล้วนะคะ เราจะใช้อะไรในการมอง เราต้องใช้สติค่ะ ใช้ใจค่ะ ห้ามใช้อารมณ์เป็นอันขาด ถ้าเราใช้อารมณ์เราจะไม่รู้ปัญหาที่แท้จริงนะคะ และเราดูแล้วใช่ไหมคะว่าปัญหานี้คืออะไรเกิดจากอะไร เราต้องมาดูค่ะว่ามันเป็นปัญหาที่ เราแก้ไขได้หรือไม่ ถ้าเราแก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องคิดอีกมุมนึงค่ะว่าเราจะทำอะไรที่มาทดแทนหรือว่าจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเราปล่อยผ่านกับปัญหานี้ไปได้ หรือเราจะหาวิธีการอื่นๆมาแทนปัญหานี้ได้หรือไม่นะคะ นั่นหมายถึงว่าข้อ2ค่ะ เราต้องมีวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหานะคะ เราก็ต้องใช้ใจเหมือนกันค่ะ ใช้สติเช่นเดียวกันค่ะ แต่อันนี้เราจะมีปัญญาเข้ามาด้วยนะคะ เราจะต้องใช้ปัญญานะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ ที่เราเจอค่ะ ถามว่า บางเรื่องเรามองว่าเราแก้ไขไม่ได้จริงๆเหมือนที่แม่โอบอกค่ะปล่อยผ่านไปเลยค่ะเราอย่าไปหมกมุ่นกับมันเราอย่าไปเสียเซลล์กับมันเราอย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยแต่มันมาทำให้เรารู้สึกว่ารำคาญใจนะคะค่ะแล้วข้อสุดท้ายนะคะเรารู้ปัญหาไปแล้วเรารู้วิธีแก้ไปแล้วข้อสุดท้าย เราต้องดูแลใจตัวเองค่ะถามว่าทำไมต้องดูแลใจตัวเองเพราะที่บอกมาปัญหาบางปัญหามันทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยว เราเหนื่อยเราท้อใช่ไหมคะถ้าเราไม่ดูแลใจตัวเองแล้วใครจะดูเราบอกเลยค่ะว่าไม่มีใครดูแลใจเราได้ดีเท่าตัวเราเองค่ะฉะนั้นเราต้องรักตัวเองนะคะอย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้งความรู้สึกตัวเองนะคะให้รู้สึกแย่ให้รู้สึกหดหู่เพราะนั่นหมายความว่าเราจะไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยถ้าใจเราไม่สู้นะคะถ้าใจเรารู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยนะคะห้ามพูดห้ามรู้สึกแบบนี้เป็นอันขาดเราต้องให้กำลังใจตัวเองและให้ความรักกับตัวเองค่ะวันนี้แม่โอก็ฝากไว้นะคะและที่สำคัญนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะต่อสู้นะคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือปัญหาใดๆขอให้ทุกคนก้าวผ่านปัญหาไปได้ด้วยดีและขอให้ผ่านไปได้อย่างสวยงามค่ะวันนี้นะคะต้องบอกกันคำว่าสวัสดีค่ะ
อยากให้เราลองทำดู มาติดตามเรื่องแม่แม่เรื่องแม่แม่ สิ่งที่คุณอยากจะรู้ มาติดตามเรื่องแม่แม่เรื่องแม่แม่
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ
BMC TV สื่อดีชีวิตดีสังคมดี